หรอ
อุ๊ย หรือว่า ฮะ คุณหมอฟันเป็นบ้าไปแล้ว
นั่นสิ
โอเค โอเคค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเอง
วู้ฮู้
วันนี้เราอยู่ใน map
Escape
Escape Dentist นั่นเองค่ะ
Dentist Obby ค่ะ โอเคค่ะ
เราจะต้องเอาชีวิตรอดหรือออกไปจากที่นี่นะคะ ให้ได้
เราควรออกรีบออกไปจากที่นี่
โอเค ขออนุญาตเรื่อง obby ก่อนนะคะว่า obby คืออะไร obby ก็คือการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะคะ
ใช
หรือห่ลบสิ่งกีดขวางต่างๆนะคะอัน obby เนี่ยเป็นอ่า
ค่ะ
map อะไรที่มีชื่อชื่อเสียงใน map เกม Roblox มากเลยนะคะ โอเคไป นี่นะคะ เราจะต้องไขประตูโดยใช้กุญแจตรงนี้นะ
คุณเจ
เก็บแล้ว
คุณเจ
ไป
อุ๊ย
นี่ไงไขอุ้ย
อุ๊ย
นี่ save แล้ว
ไขประตู
อุ้ย
อือ
ยาสีฟันเต็มเลย
ทุกคนอย่าลืม save ด้วยนะคะ การ save เป็นสิ่งสำคัญใน obby นะคะ
โอเคไป อุ๊บอุ๊บ
อืม อืม
เป็นไงล่ะ
มีคน add มาเอ่อ
โดดโดดโดด
ขออนุญาตไม่รับนะคะ อืม
โอเค โดดไปนิด
โห
อ่ะ
เลือด
เนี่ย อันนี้คือการ เอ่อ เป็นสิ่งที่เขาชอบทำนะคะ ใน obby ก็คือให้กระโดดพวกอะไรอย่างเงี้ย
เลือดเต็มเลย
เอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้
ทำไมมันไม่ได้ โอ้
อุ๊ย
โอ้โห
เนี่ย อุ๊ย
ทั้งยาสีฟันแล้วก็ฟันปลอมเต็มเลยอะ
ดูสิ ยาสีฟันเป็นกรดด้วยนะ ห้ามลงไปด้วยนะ
อ้าย
อุ้ย ฟันมันเกาะไปไม่ได้
โอ้โห
โอเค อุ้ยทางนี้
ก็นึกว่าฟันมันไปได้ ทุกคน อันนี้คือวีโง่เองนะคะ
อุ้ย แปรงสีฟัน
ทำไมมันไปไม่ได้แล้วอ่ะ อืม อ้าวเหรอ
<laughs> มีคนงง โอเค เราโดดไปเลย ปึ้ม ชิป คือพี่ พี่ซากิเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะว่าถนัด
อู้
obby เลยทีเดียวนะคะ
อุ๊ยแปรงสีฟัน
อุ๊ย อะไรอ่ะ น้ำกรด
<laughs> อู้
จะต้องค่อยๆไป
อันนี้น่าจะเป็นน้ำ น้ำนะคะ น่าจะเป็นน้ำจากแก้ว ใช่ แต่ว่าเป็นกรดนะคะ อุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ย
<laughs> ตายเลย
โอเคเดี๋ยวไป save เราไป save เราก่อน
รู้สึกว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำ น้ำยาบ้วนปากปะ
ใช่ แล้วเป็นกฎ ใช่ไหม
อ๋อ น่า ใช่ น่าจะใช่
โอเคไป
โอ้ของที่นี่เป็นกฎหมดเลย
อุ๊ยเราต้องใช้กลโกงใช่ไหมเนี่ย โอเค อันนี้ไม่ได้ โอเค อันนี้ได้
อันนี้ อ๋อ อันนี้เหรอ
โอเค เราต้องเช็คก่อน
เป็นทริปโกงๆนะคะทุกคน ดูสีเขียวให้สีเขียวไม่ได้ตรงกลาง
นี่ เห็นไหม
นี่ง่ายมากนะคะ
โอเคตรงนี้นะ
ทุกคนห้ามสปอยมานะ ห้าม ห้ามพิมพ์มานะว่าพวกพี่ พี่วีกับพี่ซากิโกงอ่ะ
โอเค เราจะต้องหา อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม อ๋อ ตรง เอ้ย ตรงนี้ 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 โอเค เราเปิดได้แล้ว ไป รีบไปเร็วก่อนที่มันจะปิด โอเค เราเซฟแล้วนะ แล้วเราก็ต้อง โอ้โห เดิน เดินฝ่าไปเลย
อันนี้ทุกคนห้ามโดนฟันปลอมพวกนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะเฉาะเรานะคะ
โอเค ง่ายมากเลย
ถ้าเกิดพวกมันเฉาะเราบอกเลย ขาฉีกแน่นอน
<laughs> ตัวฉีกเลยแหละ
อืม น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวใช่ไหม
อุ้ย
<laughs> มิติใหม่ ไป What?
อ๋อ อันนี้มันไปไม่ได้ต้องมาตรงนี้
โอ้ <laughs> ตาย
แล้วก็ต้องมาตรงนี้ค่ะ
โอเค เราจะต้อง
นี่ไงเราต้องเอากล่องสีเขียว ไปไว้ตรงไหนนะ
นี่ไง
ลืมนี่ไง อ๋อ ใส่ตรงนี้ เอากล่องสีเขียวมาใส่ตรงนี้ โอเคค่ะทุกคน
ต้องไปใส่นะคะ นี่ แล้วเรา มันก็จะได้นะ เราต้องรีบไปแล้ว
อู้ ได้แล้ว
อ้าว ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้
งง
โอเคไปเลยนะ
อ่ะ อู้
อันนี้สบายมากบอ้กเลย
อู พี่วีเซียนอบมี่ แต่ว่าก็มีตายบ้าง ไม่ใช่ทางนั้น
อ้าวเหรอ
เอา อ๋อ เอา อุ๊ย อุ๊ย เอาโง่ตามกัน
โอเค ออกมาแล้ว
ว้า
โอเค อันนี้ให้หาห้องอุ๊ย
วเทปก่อน
หาห้อง หาห้องที่ถูกต้อง
อุ๊ย เจอแล้ว
เจอละ <laughs> มีคนเจอ
อู้ยาสีฟันหลายสีเลยอ่ะ
ใช่ไหม โอ้โห จะไปทางนี้นะ
แล้วก็มาทางนี้นะ
โอ๊ย
อุ๊ย
<laughs> ตาย
ใครตายนั่นน่ะ
ตายเลย
ใครตายนั่นน่ะ
อย่าอย่าบูลลี่
<laughs> เป็นวัว เป็นวัว
อย่าแกล้ง
ไม่ได้แกล้ง ใครจะไปเก่ง
กดด้วย
อุ๊ย ทุกคน ทางนี้เขาให้ไปยัง
กดด้วย <laughs>
นี่เลือดเหรอ
ฮะ
โอ้ คน
อุ้ย
คน คนนั้นทำไมเขาปากใหญ่แล้วฟัน
เขาฟันเหลืองมากเลย อ้า
อ้า
อุ้ยเหม็นมาก
เขากินแล้วเข้าไป
โอ้ my god
โอ้โหดูฟันของทุก
ดูสิ โอเคเราจะต้องไปนะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเส้นเลือดเหรอ
ทุกคนคะดูฟันของเขาสิ ฟัน ฮะ
นี่เส้นเลือดเขาเหรอ
ไม่รู้สิ
ไม่น่าใช่นะ
ทำไมมันหลายสี
อุ๊ย เออ อันนี้เส้นเลือด ต้องไป
อู้ อันนี้ อันนี้ อันนี้พี่วีถนัด
โอเคผ่านแล้ว
อืม invisible wall นะคะ หืมทำไมมันอ่ะอุ๊ยนึกว่ามีอีก ทำไมมันจะง่ายขนาดนั้นอู้อาหาร
โอ้โหอุ้ยอุ้ยโอเคโดดไปอันนี้สบายมากเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ สตรอเบอรี่ดำ
สตรอเบอรี่เน่า
ทำไมคนนี้เขากิน แต่เขาเขาก็กินแต่ผลไม้นะทำไมฟันเขาเหลือง
กินทั่วไป เพราะเขาไม่ยอมแปรงฟันไง ถึงจะกินอะไรเราก็ต้องแปรงฟันนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของฟันนะคะ ทำไมมือฉันเหนียว
ว้า
อุ๊ย
อุ้ย
อุนจิ
อุ้ย
<laughs> อุนจิ
อุ้ย
อุ๊ย แต่อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่า เพราะว่ามันช้ามาก ดูทุกคนดูสิ <laughs> โอเค ผ่านแบบสีสวยนะคะ
เอามาแล้วอุ้ยเรามาข้างนอกแล้วผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ไหม
เย้ ทุกคนผ่านแล้วเย้
ผ่านแล้วอ่ะทุกคนคะเมื่อจบแล้วทุกคนอย่าลืมเก็บเหรียญด้วยนะ
โอเคเรา save ก่อน
เหรียญอยู่ไหน
นี่ กด save กด save เหรียญให้แล้ว
อ๋อ โอเค ได้เหรียญแล้ว
เย้โอเคนะคะ
วู
โอเค้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและอย่าลืมไปติดตามช่อง
กดแชร์
Vee Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs>